ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชนภาระนั้นไป เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย
สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรี ขอเชิญท่านติดตามเรื่องราวที่จะให้ความรู้และความบันเทิง เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน และความร่วมมือกับภูมิภาคอื่น ๆ ในรูปแบบละครวิทยุ โดยความร่วมมือของ 5 สถานี สวทจันทบุรี สวทตราด สวทระยอง สวทชลบุรี และ สวทสระแก้ว ตอนช็อปง่ายไร้พรมแดน
แม่คะ หนูเห็นเพื่อนสั่งของจากเวียดนามผ่านแอป มันง่ายมากเลยค่ะ เขาบอกว่าภายในไม่กี่วันก็ได้ของแล้ว แล้วราคาก็ไม่แพงมากด้วย สินค้าก็มีคุณภาพ
อ๋อ จริงเหรอ สั่งจากประเทศอื่นแบบนั้นได้จริงเหรอลูก แม่ว่าดูเหมือนจะยุ่งยากนะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะแม่ แค่มีแอปบนมือถือ เราก็เลือกสินค้า แล้วชำระเงินผ่านออนไลน์ สามารถส่งไปยังที่อยู่ของเราทางไปรษณีย์หรือขนส่งอื่นๆก็ได้ค่ะแม่
เอ๊ะมันจะปลอดภัยหรือเปล่า การสั่งซื้อของจากต่างประเทศจะได้ของจริงหรือเปล่าเนี่ย แล้วถ้ามีปัญหาสินค้าเสียหายหรือไม่ได้รับของล่ะ
มีระบบรับประกันค่ะพ่อไม่ต้องห่วง ส่วนมากนะจะมีรีวิวจากผู้ใช้คนอื่นๆ บอกไว้ว่าของดีหรือไม่ดี ยังไงก็ลองดูรีวิวจากหลายๆที่ก่อนสั่งก็ได้ค่ะพ่อ
แม่ พ่อเนี่ยกังวลเลยนะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ข้ามประเทศ ก็เข้าใจแหละ แต่การทำธุรกรรมแบบนี้มันก็เสี่ยงอยู่ดี สินค้าบางประเภทก็อาจจะไม่ได้มาตรฐาน แล้วถ้าเราโอนเงินไปแล้วล่ะ ไม่มีของมาอีก จะทำยังไงดี ไม่เสียเงินเปล่าเหรอ
พ่อจ๊ะ เดี๋ยวเนี้ยเขามีการรับประกันการซื้อขายหลายแบบ บางแอปอะเขาก็มีนโยบายคืนเงิน ถ้าไม่ได้รับสินค้า หรือถ้าของเสียหาย เขาก็จะเปลี่ยนสินค้าไปให้ใหม่จ้า
โอ้ย ทำไมต้องยุ่งยากขนาดนั้นล่ะ แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
พ่อลองคิดดูนะ ตอนเนี้ยการสั่งของออนไลน์จากต่างประเทศมันง่ายมาก ยิ่งในอาเซียนของเรามีการค้าเสรี ก็ทำให้ส่งสินค้าข้ามประเทศได้สะดวกขึ้น
จ้าแม่
เธอ ฉันมีข่าวดีมาบอก เพื่อนที่เรียนด้วยกันบอกว่า ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสินค้าจากมาเลเซีย ซื้อผ่านแอปรับส่วนลดด้วยนะเธอ
โอ้โห ดีจังเลย แต่พ่อแม่ฉันไม่เห็นด้วยนะ ที่จะไปซื้อของออนไลน์จากต่างประเทศน่ะ
อืม จะให้พ่อกับแม่เข้าใจง่ายๆน่ะ ก็ต้องให้เขารู้ว่า ทุกวันนี้การซื้อของจากต่างประเทศอะมันไม่ยากเหมือนก่อนแล้ว เขามีระบบให้เราตรวจสอบข้อมูลได้ ถ้าเกิดปัญหาเราก็สามารถขอเงินคืนได้นะเธอ
ใช่จ้า แต่พ่อฉันเขาก็ยังกลัวโดนหลอกอยู่ดีนะเธอ
นี่เธอ การซื้อสินค้าระหว่างประเทศในยุคนี้ จะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป แพลตฟอร์มออนไลน์จะช่วยเชื่อมโยงผู้คนจากอาเซียน ให้สามารถเข้าถึงสินค้าในราคาที่คุ้มค่าและหลากหลาย แต่ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูล และก็ตรวจสอบรีวิวจากผู้ใช้คนอื่นๆก่อนนะ รวมถึงตรวจสอบนโยบายการรับประกัน การคืนเงินที่ชัดเจนด้วย ก็จะลดความเสี่ยงในการซื้อของออนไลน์ได้
ใช่จ้ะ
นี่แม่ พ่อยังกังวลใจอยู่นะ เห็นเพื่อนของลูกบอกว่าได้ส่วนลด มันจริงเหรอ แล้วถ้าผิดพลาดไม่ได้ของล่ะ
พ่อ ลองคิดดูนะ ถ้าเราไม่ได้ลองเปิดใจ เราก็จะพลาดสินค้าบางอย่างที่บ้านเราอะหาไม่ได้นะ การสั่งของจากต่างประเทศ ยิ่งในอาเซียนตอนนี้เป็นเรื่องง่าย มีการคุ้มครองผู้บริโภค การโอนเงินก็ปลอดภัย ส่วนสินค้าก็มีหลากหลายให้เลือกตามความต้องการจ้า
มันก็จริงนะ ยังไงลูกเราก็โตแล้ว พ่อคงต้องเปิดใจบ้างแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อ งั้นแม่กับพ่อจะลองดูไหมคะ พ่ออยากได้อะไรก็บอกนะคะ จะได้ช่วยกันดู
เดี๋ยวเราลองหาสินค้าจากในอาเซียนของเราดูก่อนดีไหม มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างเลยนะ พ่อ ซื้อให้หน่อยนะ นะ นะ นะ
ได้จ้ะแม่ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ลองดูก็ได้ พ่อก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ถ้าทุกอย่างง่ายดายขนาดนี้ ก็คงไม่เสียหายอะไร
ขอบคุณจ้ะพ่อ งั้นเดี๋ยวเราก็มาลองเลือกสินค้าจากเว็บไซต์กันเลยนะ
ติดตามเรื่องราวที่จะให้ความรู้และความบันเทิงเกี่ยวกับประชาคมอาเซียน และความร่วมมือกับภูมิภาคอื่นๆ ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรี ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ที่นี่ สวท.ระยอง สวท.ระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ ข่าวสารหลากหลาย รวดเร็ว ครอบคลุมทุกพื้นที่ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อคุณ โทร 038 610 0